หลังจากที่ปิดนะคะ เรื่องของการจำกัดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า มาเป็นระยะเวลาเดือนเศษๆนะคะแล้วก็หลายๆคนอาจจะกังวลเกี่ยวกับการอาจจะเข้าไปสัมผัสใกล้ชิด
อืม ค่ะ
และมีโอกาสติดเชื้อหรือเปล่านะคะทำให้หลายๆคนเนี่ยอยู่กับบ้านทั้ง
อืม
work from home ทั้งอยู่กับบ้านด้วย รู้สึกเครียด พอเปิดมาเมื่อวานนี้หลายๆคนไปช้อปปิ้งค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วก็รู้สึก happy นะ
อ่าต้องบอกว่าไปคนเยอะก็จริงแต่ว่าถ้าเรามีการดูแลตัวเองหรือว่าแม้แต่ทางด้านของผู้ให้บริการห้างสรรพสินค้าเขามีวิธีการที่จะป้องกันไม่ให้การระบาดเนี่ยเกิดขึ้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีที่ต้องน่าชื่นชมนะคะวันนี้มีอีกหนึ่งสถานที่ที่จะมาเล่ามาเล่าให้ฟังกันด้วยว่าเขามีวิธีการดูแลลูกค้าอย่างไรกันบ้างนะคะอย่างทางด้านของเซ็นทรัลพัฒนาค่ะก็บอกว่ามีการเปิดเซ็นทรัลหลังคลายล็อกดาวน์แล้วและที่สำคัญนะคะมีกลยุทธ์ต่างๆด้วยชูกลยุทธ์พลังไทยช่วยไทยค่ะซึ่งเขาก็บอกว่าใครที่ไปเที่ยวที่เซ็นทรัลเนี่ยหายห่วงกันได้เลยเพราะว่ามีหลายจุดเลยนะคะที่เขามีการป้องกันกันด้วยทางด้านของดรณัฐกิจตั้งภูลสินธนาผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ฝ่ายการตลาดบมจ.เซ็นทรัลพัฒนามีการเปิดเผยค่ะศูนย์การค้าเซ็นทรัลทั้งสามสิบสามสาขาทั่วประเทศได้เปิดให้บริการวันแรกแล้วนะคะตั้งแต่เมื่อวานนี้ก็คือสิบเจ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมาหลังภาครัฐประกาศคลายล็อกดาวน์โดยเซ็นทรัลพัฒนาค่ะยังรณรงค์ให้คนไทยรักษาวินัยการ์ดอย่าตกเพื่อเป็นหนึ่งในตัวอย่างของ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ อ่า ค่ะ
Social Distancing ที่ดีที่สุดของโลกพร้อมเปิดเผยแผนฟื้นฟูประเทศพลังไทยช่วยไทย Reunite Thailand Together ค่ะเน้นกระตุ้น Localized Economy ด้วยสามกลยุทธ์หลักกลยุทธ์แรกนะคะเสริมสร้างความเชื่อมั่นด้วยมาตรฐานความสะอาดปลอดภัยและมาตรการคุมความหนาแน่นจำกัดหนึ่งคนต่อห้าตารางเมตรพร้อมเปิดตัว New Normal Innovation ค่ะหุ่นยนต์วัดอุณหภูมิและกดเจลล้างมือลิฟต์ไร้สัมผัสที่เซ็นทรัลอีสต์วิลล์ด้วยรวมไปถึงกลยุทธ์การขับเคลื่อนธุรกิจร่วมกันโดยประกาศให้ช่วยลดค่าเช่าร้านค้าต่อเนื่องไปอีก สามถึงหก เดือนซึ่งคาดว่าจะมีลูกค้ากลับเข้าศูนย์การค้าในช่วงแรก ยี่สิบห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะและอีกหนึ่งกลยุทธ์นะคะก็คือสร้างเศรษฐกิจไทยช่วยไทยหนุนร้านค้าจัด clearance sale ช่วยระบายสต็อกค่ะเปิดพื้นที่ฟรีให้เกษตรกรแล้วก็ เอส เอ็ม อี รายย่อยรวมกว่า สี่หมื่น ตารางเมตรต่อเนื่อง สามถึงหก เดือนรวมถึงตรึงราคาสินค้าและลดราคาอาหารเพื่อช่วยลดค่าครองชีพให้กับประชาชนค่ะ
พร้อมในเรื่องของมาตรการเซ็นทรัลสะอาดมั่นใจเนี่ยอย่างครบถ้วนนะฮะทั้งในแง่ของศูนย์การค้า Department Store Supermarket นะฮะรวมถึงการที่จะมีการโหลดแอปพลิเคชันในการที่ register เข้ามานะฮะทั้งเข้าแล้วก็ออกนะครับ เรายังยืนยันในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการทำ social distancing นะฮะการทำความสะอาด deep cleaning ของเรานะฮะหรือว่าการพยายามที่จะใช้ cashless society ที่ให้สัมผัสจุดน้อยที่สุดนะครับ ในช่วงแรกเนี่ยก็มีคนทยอยเข้าห้างพอสมควรนะครับก็เป็นเป็นเป็นอยู่ในอัตราที่เราสามารถที่จะควบคุมได้นะฮะ
ซึ่งศูนย์การค้าเซ็นทรัลทั้ง สามสิบสาม สาขาทั่วประเทศนะคะ จะเปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันพฤหัสตั้งแต่ สิบเอ็ด นาฬิกาถึง ยี่สิบ นาฬิกา วันศุกร์ถึงวันอาทิตย์รวมไปถึงวันหยุดนักขัตฤกษ์จะเปิดให้บริการ สิบ นาฬิกาถึง ยี่สิบ นาฬิกาค่ะ พร้อมคุมเข้มมาตรการเซ็นทรัลสะอาดมั่นใจ รณรงค์ให้ใช้ชีวิตแบบ New Normal โดยสวมหน้ากากเว้นระยะห่างและสแกนเข้าออกด้วยแอปพลิเคชันไทยชนะ หรือว่า ไลน์ แอท เซ็นทรัลไลฟ์ ค่ะ